หนูเขาเขากลัวเขารถไปเหยียบใส่เบ็ดเขา You have any luck? You got something? You have any luck?
Oh, I caught a couple.
Oh, couple, huh? The big one?
Not really big ones.
Oh, okay. Okay.
Probably fifteen inches.
Oh, good. Ooh, good. That's good. Good size. Yeah.
But they're slow right now.
That's slow. Yeah. Uh-huh.
They'll pick up right before the sun goes down.
The wind. Yep. Too windy. <laughs> Okay. Thank you. Good luck.
My pleasure.
Okay. อันนี้ อันนี้เขาเขาใส่เบ็ดแบบใส่สปริงเวลาปลามากินมันเด้งขึ้นนี่นี่เห็นปะมันเด้งขึ้นปิ้วเลย That's a nice เออครับ อันนี้ห้อยมันห้อยแตกห้อยเหล้าเห็นบ่มันแตกอยู่แต่ขับรถมาได้เป็นยังเพราะว่ามันหนาเห็นบ่มันหนานี่หนาเป็นอันสิบสองสิบสามนิ้วนะนี่บ่ได้บอกว่ามันบ่แตกแล้วพี่น้องบ่ต้องกลัวบ่ห้อยมันแตกเห็นบ่มันแตกโอ้บ่ล่ะโอ้ อากาศดีแท้ดีว่ะ
อืม
น้องคนเลาะตกเบ็ดอันนี้เลกนะพี่น้องเนอะเป็นอัน
เป็นหนอง
เป็นน้องเป็นอย่างก็ของทะเลสาบทะเลสาบน้ำจืดนี่โอ้เป็นหลุมเป็นหลุมหลุมโอ้โหรถเขาล้มตุ้มลงนี่ก็มาตกปลาตกปลาพี่น้องตกปลาน้ำแข็งตกปลาใต้น้ำแข็งที่นี่ปลาใหญ่แต่มันมักอยู่ที่นี่
พี่บอลนี่ก็ก็โอเคนะคะมันมี
โนที่นี่เลิกโคตรที่นี่เลิกโอ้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 อากาศจะไปเนี่ยอบแล้วเขาเจาะไว้ก็มีนะ เด็กเขาห้อยเขาเจาะนะจะลายมากินที่ตอนแรกมากินที่นี่มันเป็นโน่นอันนี้โอ้มืดเฮ้ยยังมีไฟเจาะแถวนี้เหรอมีเจาะเนาะโอ้นี่นี่นี่เขาห้อยเขาเจาะเก่านี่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 ทางเหือเขาเดี๋ยวนี้น้ำมันเลิกหน่อยนะเขาพอดีจอดเหือเขาละจอดมาเนาะขนาดเขาไม่เฮือนอยู่โอ้เฮือนหลังนี่งามงามโอ้ย
โอเค
ว่ามันมืดเนี่ยครับขับรถอยู่บนน้ำเนี่ยพี่น้อง
อืม
มีคนเจาะไว้ก่อนมั้งเนี่ยทุกปีค่อยเขาเจาะเต็มนะแถวนี้เนาะโอ้นี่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 โอ้ยยันห้อยรถเขาตกอยู่ไหนเนาะมันเรื่องโอ้นั่นเป็นองค์โลงเลยเนาะโอ้เจาะลงไม่พอเนาะมีห้อยเขาเจาะ
เราก็เห็น
เด้นี่ห้อยห้อยเขาเจาะมันแข็งขึ้นแล้วเนี่ยนี่สามโหนี่พุ่นน่ะโอ้เขาโอเคแล้วหูนั่นนี่หูนี่หูนี่ก็แข็งแล้วเนี่ยเนี่ยโอ้เจาะใหม่เนาะเออปลาเป็นยังบุกินเบ็ดปลาบุกินเบ็ด ตกตกมา โอ้เป็นน้ำโอ้โอ้ โอ้ โอ้มันมึนมันมึนมันมึนโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้มึน โอ้ อันนี้ทะเลสาบอันนั้นเด้อทะเลสาบอะไรเนาะใกล้แล้ว โอ้เป็นแก้วเลย มึนเดี๋ยวมันมา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โทษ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  มันมันว่า มันมันว่า ตกเบ็ดตกเบ็ดตกเบ็ดน้ำแข็ง ตกเบ็ดใต้น้ำแข็ง ท่าเรือเขา ไปเงี้ยอบ ได้ปลาเราจะไปเงี้ยอบ มันมันแตก โอ้โหตกอยู่คุณ อันนี้บ่ต้องกลัวมันมันจะยุบลงนี่เพราะมันหนา หนาสิบกว่านิ้ว ถ้าเป็นนี้บ่ไหวบ่อย่างนั้นเป็นอย่างนั้น เขาขับระมัดระวัง ว่าเขามีเฮือนอยู่หิมน้ำอยู่ที่จอดเฮือจอดอย่าง จอดเครื่องบินจอดอย่างนี้ เฮือนเฮือนอยู่หิมน้ำจีต้องแห้งกินปลา กินปลาสดยากก็มาตกกันเลยเนาะ ช่วงนี้บ่จำเป็นต้องการถนน ขับรถไปตามหมู่อันทะเลสาบอะไรโอ้โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ Rainbow trout rainbow trout เออเออเออโอ้โหโอ้ใหญ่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 ไปอบไปอบไปอบโอ้ค่ะค่ะค่ะอ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ตัวใหญ่ๆอ๋อเถอะอ๋อเถอะสามเชื่อมันน่ะไปตกเบ็ดทางฝากคนเขาไปฝากคนน้ำปลาหลายเขาพอแล้วพอได้ไปอบปลากินมาเนี่ยไปเนี่ยอบตำเครื่องใส่แล้วก็เอาอบไอ้เงี้ยเหมือนบ้านเขาน่ะเอาตำเครื่องใส่ตอนนั้นเขาเลาะหาหูนะไม่กล้านะตกที่ไหนก็กินหมดละแต่ว่าอันนี้เป็นกลางมันเนี่ยถ้ารถมันตกมันตกหลุมตกอย่างเขาก็มีคนมาช่วยมีเครื่องบินเครื่องอย่างมาช่วยแต่ละปีก็มีคนตายอยู่แต่ว่าส่วนหลาย阿拉斯加บ่ค่อยมีตกปลาไปตกปลาไปตกปลาน้ำแข็งทางนี้หิมะบ่หลายโอ้มาตกเบ็ดเนี่ยมาตกเบ็ดเน้อมาเฮือนใหม่เฮือนสวนก็หอ
สามร้อยสองร้อยห้าสิบ
The destination is on your right. three seventy Endicott Drive. Arrived.
เอาไว้ไกลแล้วกันไกลแล้ว
กายมาได้
นี่นี่นี่โอ้ทางกว่าเดี๋ยวจะไม่
อันนี้บ่เห็นละ
เออสี ทางนี้ห้อยรถเข้า ฮะ
เบิ่งดูแม่นสามเจ็ดศูนย์แล้วบ่
อันนี้บ้านใหม่เนอะบ้านใหม่ลูกสาวบอก ซื้อไว้ตกปลา ให้คนมาเช่า ยามฮ้อนเวลาคนมาตกปลายัง อยู่ใกล้หิมน้ำนี่ มันเป็น business คล้ายๆ business นี่แหละ เป็นบ้านพักผ่อน เมซัน เมซัน มาต้องลุ่มเป็นน้ำ ฮัลโหล เมซัน กันมาเฮีย เนี่ยลงไปตกปลาอยู่ลุ่ม เออ โอ้ลงได้เลยพงหิมะพักหลายๆ มันรอดอ่ะได้ละ ฮะ ลงได้ละสโนว์บักหลายๆหิมะบักหลายๆเออ ลงแล้วต้องขุดหนทาง เออสองสั้น มันมันได้ เด็กน้อยเขาไปตลาดเฮ้ย ยามฮ้อนก็มาเล่นมากินอยู่พี่นะ ชวนเขามาเล่นผ้าอยู่พี่ นี่พวกเขา เอาเอาอันยังก็แกงบอนมากิน มกบอน เมซันเมซัน ใส่พวกนายยังแปลงแล้วเนาะ พยายามพยายามลงไปตกปลาเอาปลาไปอันนี้อบ ลงได้ได้ได้ค่อยๆลง ค่อยๆลง โอ้แปลงแปลงหลาย อันหมาหมาน้อยเนาะหมาเนาะ
Huh?
โอ้เพิ่นบ่ได้มา
Whatever. You got the see that? Look, hot fishing right here.
อย่าตกเบ็ดอย่าอย่าตรงไปตกกัน
This is ours. Right here.
อย่า
Oh yeah, good.
one hundred forty feet.
ปลา ปลามันขึ้นมาหลายแล้ว เนาะ
Ooh, man, give me video.
อย่า
It's good. พอตึกต้องคำ
อย่า
เอาแบบนี้
เออ
This is apartment right here.
นี่เออ เออมันนี่หลายห้องเนาะ อย่าอันอันนี้อันนี้เอาจะอยู่เอาให้เช่าทั้งบนเนาะ อันนี้ไว้มามาพักผ่อนมาพักผ่อน บ้านสวนบ้านสวน อันเป็นแม่น้ำนั่นเป็นแม่น้ำเป็นเลกเป็นอย่างอยู่ทาง ยามฮ้อนคนจะมาหลายเนาะอันนี้เนาะ
A lot, a lot. Yeah.
เขาจ้องตลอดแล้วยามฮ้อนนี่ยามฮ้อนนี่เขาจ้องตลอด มันหลายตอดตอดตัวเดียวมันติดซ้ำอืมกินเอาไข่ปลาต้มจะได้เนาะกินกุ้งลงจากเฮือนลงทางนี้ง่ายกว่าตั้งเครื่องก็อบอบเผ็ดๆเอาน้ำมันใส่หน่อย
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
อืม โอ้มีไข่
ไข่บ่
แพง
เครื่องมันน้อยเดียวเยอะเอาละเนาะโอ้เตรียมเนาะ
เฮ้ย
โอ้เนาะวันหน้าเดือนอีกสองสามเดือนมันก็ไข่ออกแล้วน่ะเนาะ
อืม
นี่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 โอ้งามเลยงามว่ะคุณพงษ์
คือเห็ดเห็ดอบเนี่ยงาม
เนาะเอาเอาเลือดมันออกก็ได้เอาออกก็ได้ในเลือดมัน
ไม่เอาออกดอกจะใหม่
เอาน้ำมันลำ ลำเนาะเอาเอาใส่เอาอย่างมันใส่เลยนะมันจะมัน
ใส่มันเอาไว้หมกเลย
เอาใส่ด้วยกันนี่เดี๋ยวเอาใส่นี่ลำเนาะอย่าตัดตัดหน่อยหนึ่งใส่
จาน
โอ้เนาะอีเดี๋ยว yeah ก็ละฮะจริงต้องตั้งนอนพอละพอละจีนเหมือนปลาแซลมอนเนาะปลานี่มันเขาเออเออนี่จะมาบางคนเขาเลือดมันออกเอาออกอะไรมันก็ลำเอามาใส่ใส่น้ำมันแล้วเนาะตามมันเนาะ
อืม
โอ้ใกล้สุกแล้วนะ
อืม
เหมาะขนาดห้อมเลยนะอันนี้แกงแกงผักขี้เหล็กนะพี่น้องแกงผักขี้เหล็กโอ้เหมาะขนาดนั้นใส่ใส่หนังหนังงัวหนังควายเอาหนังกวางผสมตรงนั้นก็อบปลาเหมาะใส่ให้กินพวกหมด
มองเขาแม่มันกำลังกำลังขึ้นหาแม่
เออเผ็ดเผ็ดเผ็ดเอาหน่อยเอาวิ่งสวิงออกจ้าละสักเดียว
แค่ วิ่งจบ
ลืมว่าสวิงมาลืมว่าสวิงมาเออครับ
ต้องระบิงต้องระบิง
เด้ยลืมว่าสวิงมาเนาะโอ้
ความร้ายเนี่ยมึงเอาลงมาเพชรเลยเดี๋ยวคุณ เห็นป่ะจับเอา จับไป ขึ้นมาอีก ตื่นน้ำปลาแม่กับมัวน้ำปลา ตั้งแต่เกิด นอกบาด ฮะจบ เต็มอยู่กล่อง
ไปไปไปเก็บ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 เออ พอแล้วเราอยู่นี่พอเขามีห้องได้ละลงลงมาข้านขึ้นมา ไกล ที่มันตัดแถวนี้ ยังไง ฮะ หนูดิ อ่า ขึ้นไปพ้นได้มันจะเหมาะขนาดเนาะ อ๋อปลาล่างเขา มันเป็นปลาน้ำจืด ฮะ เออ โอเค ไก่ โอ้กระสุกแล้ว กินกันเลยแหละกินอยู่ก็ไม่หีบเลยแหละ โอ้เก็บครบเอาครบเอา โอ้โห ปลาว่าหลายๆก็มาปลา เถอะ เคนมาเบิ่งไว้เคน โอ้ได้ละได้ละได้ปลาละ ปลา โอ้ตัวใหญ่เติบเลยเนาะ เออ เตรียมปืนเลย เตรียมตัวนี้ตัวอย่างมาหาห้องเนาะ <coughs> เนี่ยเนี่ยรถกลาง
ลูกมันเนาะ
เออลูกลูกกลาง หนีละหนีละ บลาวแบ่ได้หัน กริซซี่แบ่หนีแล้วมันหายไป สาธุเป็นหมูเป็นหมู <laughs> เมสันมาไล่จับกระต่ายเมสัน ตรงนี้ก็หลายๆตัวนี้มันแดงมันใส่ Oh my goodness. Oh my goodness. อู้